มาเลยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมป์นะครับทุกคน
ใช่
คลิปนี้โก๊ะปิ๊กกะพี่แอมป์มาทำอะไรครับ
ปรับแต่งโคกหนองนาแล้วใช
โอเค่ คลิปนี้โก๊ะปิ๊กก็ได้หญ้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูกหญ้ากันที่โคกหนองนากันนะครับ ทุกคนครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้
พร้อมแล้วไปกันเลย
ไปเลยไปเลย Let's go
Let's go เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะครับ
เพื่อใส่ย่าอยู่นี่
เดี๋ยวเราจะปรับดินใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเอาหญ้ามาลงนะครับ ทุกคนครับ เคลียร์พื้นที่เลย เดี๋ยวเราจะมาขนดินไปเทรอบข้างสัก2 คันรถนะโกนะ
Okay.
พร้อมแล้วก็ตักกันเลย
ดักเลย
2 คัน10 ล้อเลยนะครับ เดี๋ยวเอาแมคโคร
โอ้โอ
เจ้าแมวยักษ์นะครับแคตเตอร์เพียวล่านะครับ ของโกปี้นะ กับกองทรายนะครับ ที่เรา ขนมาเทกันไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆก็จบคลิปนี้แล้วกดกลับไปดูในช่องของเราได้นะครับ
โอ้โอ
ทุกคน ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะ
Okay.
พอไหม
โอเคโก๊ะปิ๊กไปเลย ยังไง ยังไงระวัง โอ้ โอ้มันซิ่งเกินฮะดิฟเลยเนี่ย โอ้โหดิฟเกิน10 ล้อนะลูก
10 ล้อนะไม่ใช่รถกระบะ
10ล้อนะไม่ใช่รถแต่งซิ่งนะ ไปเลย
เอือหนักเหลือเกิน
ไปแล้ว
แล้วรถไถกำลัง
มาแล้วเดี๋ยวรถไถดันดินก่อนนะครับ โอ้โห นี่ขับรถตู้ของเรา
มาช่วยก่อนสิ
นี่ขับรถตู้รถแรง มาเลยมาเลยมาเทเลย โกพร้อมยัง
โอ้พร้อมมาก
โอ้โหโกพร้อมมาก <laughs> ไปเลยไปเทเลยโกพร้อมมากนะครับทุกคน
ไปเดี๋ยวไม่ติดได้ก็รอดนะ
บีบแต่สามชาติสักชุดดิโอ้ ที่มันแคบนะครับตะแคงข้างกันเลยครับ ที่เล่นดีของโกก็มีนิดเดียวนะครับ ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปชมตอนเทดินเสร็จกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพเลยนะทุกคนครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนะโก ไปขนมา
Okay.
เอา
โอเคครับ เอาดินโรยเลยพี่แอม เดี๋ยวเราจะ โรยดินปูหน้าสักนิดนะครับ ก่อนจะเอาหญ้าลงนะครับ
Okay.
โรยให้ทั่วเลยนะลูก โรยบางๆนะ
ก้อนก็มี
ไปเลยลุย เอาไปอันเดียวก่อนครับอันเดียวก็น่าจะเต็มแล้วนะเคียนะ มาช่วยพี่แอมถือครับ ช่วยกันลูกจับคนละฝั่ง
ปูเลยนะครับ ปูเลยลงในบ่อน้ำเลย
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราไปตัดออกตกแต่งนิดนึงนะครับ
Okay.
โอเคครับปูหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะไปเอาอะไรนะกระท่อมของเราใช่ไหม
กระท่อมมาวางไว้
เดี๋ยวเราไปเอากระท่อมมาวางไว้ที่เดิมนะเอามาเลยครับพี่แอมครับ
Okay.
พลิกมาเลย
กระท่อมนาการ์เด้นมาแล้วนะครับ
กระท่อมนาการ์เด้นนี้
วางที่เดิมเลยพี่แอมขยับเข้าไปหน่อยนึง โอเค
Okay.
บนหญ้าให้สวย
สวย
รถมาส่งบ้านนกดาวแล้วนะครับ โอ้โห รถซิ่งเหลือเกินโอ้โหบ้านร่วงทำไง อาโก้บ้านร่วงทำไง อ้าวบ้านลงเลย
บ้านร่วงก็
มาแล้วครับบ้านนกดาว อะไรนี่ไหลลงเองได้มันคืออะไรโก้อธิบายก่อนดิ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนอะไรเอาไปวางตรงไหนดี
แล้วก็บอกรถสไลด์นะมั้ง
วัยรุ่นพูลวิลล่าวางตรงไหนดีครับ โอ้โก้กำลังหาที่วางอยู่นะลึกไปไหมวัยรุ่น
เอาไว้ตรงนี้เลย อร่อยแอม
โอเคครับ
อย่ามากินไว้ตรงนี้
โคกหนองนาเรียนเราก็ ปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมีบ้านโมเดิร์นมาหนึ่งหลังนะครับ เอาไว้ให้คนงานพักนะ
Okay.
แล้วก็มีสระน้ำอ้าวลงไปว่ายน้ำแล้วหนึ่งคนนะครับ
กระเทียม
สงสัยจะร้อนนะครับว่ายท่ากันเชียงด้วยพี่แอมบอก มีกระท่อมไว้นั่งทานข้าวกับเลี้ยง
โอ้โหไปละ
ปศุสัตว์หนึ่งหลังนะครับ
ไปอาบน้ำดีกว่าอาบน้ำว่ายน้ำเลย
โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะพี่ปิ๊กนะ พี่แอมนะอย่าลืมนะครับทุกคน
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
กดติดตามให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ